สวัสดีครับ เอาละครับ วันนี้เนี่ยเราจะลองมองข้ามเรื่อง Bitcoin ในมุมของการเป็นสินทรัพย์ไปก่อนนะครับ แล้วมาดูกันในอีกมิติหนึ่งที่ผมว่ามันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลย นั่นก็คือบทบาทของมันในฐานะเครื่องมือเพื่อสิทธิมนุษยชนและความเท่าเทียม อืม น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยดีกว่า เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะทำไมคนบางกลุ่มเนี่ยถึงกู้เงินดอกเบี้ยต่ำได้ง่ายแสนง่าย แต่ในขณะเดียวกันคนอีกตั้งมากมาย แค่จะเปิดบัญชีธนาคารสักเล่มยังเป็นเรื่องที่ยากเย็นแสนเข็ญคำถามนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นเลยที่จะพาเราไปสู่ใจกลางของปัญหา ความเหลื่อมล้ำทางการเงินที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ คือหลายคนอาจจะเชื่อนะครับว่าระบบการเงินทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นกลางนะ มันยุติธรรมกับทุกคน แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยโอ้โห มันเต็มไปด้วยกำแพงที่มองไม่เห็นครับ ที่คอยกีดกันผู้คนจำนวนมหาศาลออกจากระบบอยู่ตลอดเวลาเลย ลองดูภาพนี้เปรียบเทียบกันนะครับ มันชัดเจนมากจริง ๆ ด้านหนึ่งเนี่ยคือกลุ่มคนที่เหมือนได้รับอภิสิทธิ์เลย เข้าถึงสินเชื่อ เข้าถึงบริการทางการเงินได้แบบง่ายดายสุดๆ แต่อีกด้านหนึ่งก็คือกลุ่มคนที่ถูกปฏิเสธ เหตุผลน่ะเหรอครับ ก็แค่เพราะพวกเขาเกิดมาผิดที่ผิดเวลา หรือถูกตัดสินจากปัจจัยภายนอกที่ไม่เคยสะท้อนความสามารถทางการเงินที่แท้จริงของพวกเขาเลยแม้แต่น้อย และไอ้กำแพงที่ว่าเนี่ยมันก็คือสิ่งเหล่านี้แหละครับ สัญชาติ สีผิว ศาสนา ความคิดเห็นทางการเมือง หรือแม้กระทั่งสถานะทางสังคม สิ่งเหล่านี้เนี่ยกลายเป็นเกณฑ์ที่ใช้ตัดสินไปซะแล้ว ว่าใครกันที่สมควรจะได้รับสิทธิ์ในการเข้าถึงบริการทางการเงิน ซึ่งถ้าเราคิดดูดีๆนะครับ มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย แต่ถ้ามันมีทางเลือกอื่นล่ะครับ ทางเลือกที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเลย วันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงระบบที่เปรียบเสมือนเป็นโปรโตคอลที่ตาบอดสีอย่างแท้จริง สิ่งนั้นก็คือ Bitcoin ซึ่งต้องย้ำก่อนนะครับว่า Bitcoin เนี่ยไม่ใช่ธนาคารไม่ใช่บริษัท แต่มันคือซอฟต์แวร์ มันคือชุดของกฎเกณฑ์ที่บริสุทธิ์มาก คำว่าโปรโตคอลในที่นี้เนี่ยให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือชุดของกฎเกณฑ์ที่ถูกควบคุมโดยคณิตศาสตร์ล้วนๆเลยครับ ไม่มีมนุษย์มาเกี่ยวข้อง ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันเป็นเหมือนกฎของธรรมชาติ หรือกฎของเกมที่ทุกคนต้องเล่นตามเหมือนกันเป๊ะๆแหละ ไม่มีข้อยกเว้นสำหรับใครทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม และนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญที่ผมว่ามันน่าทึ่งมากๆหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ สอง เสมอ คณิตศาสตร์มันไม่มีอคติครับ มันไม่เคยลำเอียงเลย มันไม่สนใจหรอกว่าคนที่กำลังคำนวณจะเป็นใครมาจากไหน หรือมีความเชื่อแบบไหน และหลักการนี้แหละครับ คือหลักการเดียวกันเป๊ะๆกับที่ Bitcoin ทำงาน เพราะอะไรนั่นแหละครับ เพราะว่าเครือข่าย Bitcoin เนี่ยไม่เคยเรียกร้องข้อมูลส่วนตัวเลยครับ ไม่มีการขอเอกสารยืนยันตัวตน หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า เค วาย ซี ซึ่งเป็นสิ่งที่ธนาคารทั่วไปต้องทำกันเป็นปกติ ไม่มีเลยครับการตรวจสอบประวัติอาชญากรรม ไม่มีการถามถึงความเชื่อทางการเมืองหรือศาสนา คือมันไม่สนใจสิ่งเหล่านี้เลยแม้แต่น้อย คำถามเดียวเลยนะครับที่ Bitcoin สนใจก็คือ คุณมี private key ที่ถูกต้องหรือเปล่า แค่นั้นเลยครับ ซึ่งไอ้เจ้า private key เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกุญแจดิจิทัลส่วนตัวของเรานั่นแหละครับ ถ้ามีก็จบ สามารถเข้าถึงและทำธุรกรรมได้ทันที นี่คือการเข้าถึงที่อยู่บนพื้นฐานของการพิสูจน์ทางคณิตศาสตร์ล้วนๆ ไม่ใช่ตัวตนของเราเลย เอาล่ะครับ และทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันก็กำลังนำเรามาสู่แนวคิดที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งของ Bitcoin เลย นั่นก็คือการเป็นระบบที่ไม่ต้องขออนุญาต หรือที่เขาเรียกกันว่า permissionless ครับ ลองเปรียบเทียบกันให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ ในระบบเก่าเนี่ยทุกอย่างต้องขออนุญาตจากตัวกลางเสมอ ใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเปิดบัญชีโอนเงิน หรือระดมทุนต้องขอหมดเลย แต่ Bitcoin เนี่ยโอ้โห ต่างกันคนละเรื่องเลยครับ เราสามารถสร้างกระเป๋าเงินดิจิทัลได้เองในไม่กี่วินาที ส่งเงินไปได้ทุกที่ทั่วโลกโดยที่ไม่ต้องรอการอนุมัติจากใครหน้าไหนทั้งนั้น อำนาจมันกลับมีอยู่ในมือของแต่ละคนอย่างแท้จริงเลยครับ ทีนี้พอเทคโนโลยีที่เป็นกลางแบบนี้เนี่ยมันไปถึงมือผู้คน โดยเฉพาะกลุ่มคนชายขอบของสังคม ผลที่ตามมาคืออะไรทราบไหมครับ มันได้สร้างความหวังและแรงกระเพื่อมที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลยล่ะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ผู้ลี้ภัยที่ต้องหนีตายจากบ้านเกิดตัวเอง ทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง แต่พวกเขาสามารถพกพาทรัพย์สินทั้งหมดของชีวิตติดตัวข้ามพรมแดนไปได้ ด้วยสิ่งที่เรียกว่า Brain Wallet ครับ มันคืออะไร ก็แค่เพียงจดจำชุดคำศัพท์ สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ คำไว้ในหัว แค่นั้นเอง ซึ่งมันปลอดภัยจากการตรวจค้นหรือการยึดทรัพย์สินโดยสิ้นเชิงเลยครับ หรือลองคิดถึงผู้หญิงในบางสังคม ที่น่าเศร้าคือพวกเธอถูกกีดกันไม่ให้มีบัญชีธนาคารเป็นของตัวเอง Bitcoin ได้กลายมาเป็นเครื่องมือลับและปลอดภัยมาก ๆ ที่ช่วยให้พวกเธอสามารถเก็บออมเงิน สร้างอิสรภาพทางการเงิน และที่สำคัญคือกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองได้เป็นครั้งแรกเลยครับ และอีกกรณีหนึ่งนะครับสำหรับนักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ถูกรัฐบาลเผด็จการ พยายามจะปิดปากด้วยการอายัดบัญชีธนาคาร ในสถานการณ์แบบนั้น Bitcoin อาจเป็นท่อน้ำเลี้ยงเพียงหนึ่งเดียวเลยนะครับ เป็นช่องทางที่ไม่มีใครสามารถเซ็นเซอร์ได้ ที่ทำให้การต่อสู้ของพวกเขายังคงดำเนินต่อไปได้ เรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยมันกำลังนำเราไปสู่ข้อสรุปที่ยิ่งใหญ่ และทรงพลังกว่าแค่เรื่องเทคโนโลยีแล้วล่ะครับ นั่นก็คือ Bitcoin อาจจะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานรูปแบบใหม่ในยุคดิจิตอลของเราก็เป็นได้ เพราะว่านี่คือการยืนยันในหลักการที่ว่า สิทธิในการเข้าถึงบริการทางการเงิน คือสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน มันคือสิทธิที่ทุกคนควรจะมีครับ ไม่ว่าจะเป็นใครมาจากไหน หรืออยู่ที่ใดบนโลกใบนี้ก็ตาม ดังนั้นนะครับในโลกที่เต็มไปด้วยความแบ่งแยกและอคติมากมาย Bitcoin จึงเปรียบเสมือนโอเอซิสที่เป็นกลาง เป็นพื้นที่ปลอดภัยที่ซึ่งทุกคนได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน ภายใต้กฎของคณิตศาสตร์ที่ไม่เคยลำเอียงกับใครเลย สุดท้ายนี้ผมอยากจะขอทิ้งคำถามเอาไว้ให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับว่าอืมอนาคตของสิทธิทางการเงินของพวกเราเนี่ยมันจะถูกเขียนขึ้นด้วยตัวบทกฎหมาย หรือมันจะถูกเขียนขึ้นด้วยโค้ดคอมพิวเตอร์กันแน่